เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้มีมาตรการป้องกันโควิด-19 ระลอกที่ 2 โดยทางคณะวิทยาการจัดการได้มีมาตรการป้องกันโควิด ดังนี้ก่อนเข้าภายในอาคารวิทยาการจัดการ จะทำการเปิดประตูให้นักศึกษาเข้าภายในอาคารได้แค่ 1 ประตู โดยมีมาตรการดังนี้ 1. สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าภายในอาคารวิทยาการจัดการ 2. ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ 3. วัดอุณหภูมิร่างกาย และ 4. สแกน QR Code เราชนะ และสามารถเข้าไปภายในอาคารวิทยาการจัดการได้ ทั้งนี้ถือว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้มีมาตรการที่เข้มข้นเพื่อป้องกันและรักษาบุคลากร นักศึกษา ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา